สวัสดีครับ คอภาพยนตร์ชาวไทยที่กำลังชม M Channel ทุกท่าน สกู๊ปพิเศษ The Oscar 2013 ขอนำทุกท่านเกาะติดช่วงโค้งสุดท้ายของเวทีการประกวดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมวลมนุษยชาติ อย่างการประกวดรางวัล Academy Award หรือ Oscar ครั้งที่ 85 นั่นเองครับ และในเทปนี้คงจะเป็นเทปที่หลายๆคนเฝ้าติดตามหนังที่ตัวเองชื่นชอบ ว่าจะได้ลุ้นเป็นสุดยอดหนังแห่งปีหรือไม่ และจาก 9 ภาพยนตร์ที่เข้าชิงในสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ดูเหมือนว่าปีนี้จะมีหนังม้ามืดที่หลุดเข้ามาชิงในสาขานี้เช่นกัน นั่นก็คือเรื่องอามัว หนังรักเสียน้ำตาสัญชาติออสเตรีย ที่คว้าดีกรีปาล์มทองคำจากเทศกาลหนังเมืองคานมาแล้ว แต่วันนี้สกู๊ปพิเศษ The Oscar 2013 ขอเลือกตัวเก่งผู้ท้าชิง ที่ทุกคนต่างจับตามองในสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจาก 2 ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ อาโก้และ Zero Dark Thirty อาโก้ตัวเก่งอีกเรื่องที่นักวิจารณ์ทุกแขนงต่างการันตีว่าหนังเรื่องนี้ถูกส่งมาเพื่อล่ารางวัล อาโก้เป็นเหตุการณ์จริงที่ทุกคนต่างรอดด้วยสถานการณ์ปลอมทั้งสิ้น เหตุการณ์ช็อกโลกเกิดขึ้นเมื่อในปี 1979 เมื่อเกิดการปฏิวัติขั้นรุนแรงในกรุงเตหะราน เมื่อกลุ่มนักศึกษาอิหร่าน ที่ต่อต้านรัฐบาลในชุดพระเจ้าชาปาลาวี ได้บุกเข้ายึดและจับตัวประกันชาวอเมริกันภายในสถานทูตสหรัฐจำนวน 52 คน พร้อมทั้งยังมีการเผยแพร่ภาพการจับตัวประกัน ในสภาพถูกปิด ตามัดมือมัดเท้าออกสู่โทรทัศน์อีก
We will begin the trials
ด้วย
and carry out the sentences.
The lives of our people in Iran are at stake.
นั่นก็ทำให้รัฐบาลสหรัฐและหน่วยงานลับอย่าง CIA ต้องรีบวางแผนช่วยเหลือตัวประกันทั้ง 6 คนที่หนีรอดมาได้ จากการช่วยเหลือของสถานทูตแคนาดาด้วยแผนสุดเหลือเชื่อกับการถ่ายหนังไซไฟเก๋ๆชื่ออาโก้ภายใต้ผู้นำ CIA อย่างโทนี่เมนเดสผู้กำกับจำเป็นที่แฝงตัวเข้าอิหร่านโดยการถ่ายทำหนัง ซึ่งเขามีเวลาเพียง 72 ชั่วโมงเท่านั้นที่จะชี้ชะตาความเป็นความตายของตัวประกัน
72 hours to get them out.
They're getting a visitor.
You gotten people out this way before?
No.
You're asking us to trust you with our lives.
This is what I do, and I've never left anyone behind.
I know who they are, and they know they're hiding out.
It's over, Tony.
อาโก้หนังช่วยชีวิตตัวประกันที่ฉีกแนวการบู๊ดุเดือดโดยการเป็นหนังดราม่า thriller เพราะเรื่องนี้ไม่มีทั้งฉากยิงระห่ำหรือขับรถไล่ล่า แต่รับรองว่าคุณผู้ชมจะต้องลุ้นกับแผนการช่วยเหลือที่แต่ละตัวประกันต่างต้องทำหน้าที่ของตัวเอง เพื่อเป้าหมายสู่อิสรภาพในบ้านเกิด นอกจากนี้ผู้กำกับสุดหล่ออย่างเบนเอฟเฟกต้องจำลองเหตุการณ์ทั้งหมดให้อยู่ในยุค 80 ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ท้าทายความสามารถทั้งทีมงานและผู้กำกับในการหาข้อมูล และออกแบบ character ให้สมจริงมากที่สุดอีกด้วยครับ
We're responsible for these people. I'm responsible.
Zero Dark Thirty กับคำจ่าหัวที่ทำให้ทั้งโลกต้องหันมาสนใจกับยุทธการถล่มบินลาเดนและนี่ก็เป็นหนังอีกเรื่องที่สร้างมาจากเรื่องจริงของการตามล่าอาชญากรที่อเมริกาต้องการตัวมากที่สุดไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามหนังเรื่องนี้ถูกถ่ายทอดผ่านปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่สาว CIA ที่คลุกอยู่กับการตามกลิ่นออสมาบินลาเดนมานับ10 ปีพร้อมกับการเปิดโปงแผนวันปิดบัญชีของหน่วยซิล
Okay, 15, 20, 30, 40, 50. We're within 10 meters of him. Back to 40. He's here somewhere.
Look at the cars. Look at the cars. He's in the vehicle. The guy with the phone in the white car. You see him? Is that him?
Could be.
You got it?
ใครหลายคนอาจจะนึกไม่ถึงว่าผลงานที่กล้าตีแผ่ทุกเสี้ยววินาทีของแผนการเด็ดหัวบินลาเดนจะมาจากฝีมือของผู้กำกับหญิงและเธอยังเป็นผู้หญิงคนแรกที่คว้ารางวัล Oscar สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมเธอก็คือเคทริน บิเกโรผู้ฝากฝีมือไว้กับเรื่อง The Hurt Locker มาแล้วครั้งนี้เธอถ่ายทอดเรื่องราวผ่านสาว CIA ที่ต้องมารับภารกิจหลักในการแกะรอยบินลาเดนที่ตลอด 10 ปีที่ผ่านมาเธอไม่เคยละหน้าที่ที่ได้รับถึงแม้ว่าจะเกิดความสูญเสียคนรอบข้างจากเหตุร้ายในแต่ละวันรวมไปถึงหน่วยซิลทีมทหารจำนวนเล็กๆแต่กลับสร้างความหวังที่เป็นจริงสู่ดินแดนบ้านเกิดซึ่งทั้งสองทีมนี้จะต้องตามหาคำตอบที่ว่าบินลาเดนอยู่ที่ไหนและเราตามล่าบินลาเดนเพื่ออะไร
60% probability he's there.
I'd say it's a soft 60, sir.
It's 100%.
You will never find him. He is one of the disappeared ones.
Mission is still a go. I repeat, we are a go.
เพื่อให้หนังเรื่องนี้เป็นที่หยุดทุกสายตาของทั่วโลกเหตุการณ์ข้อเท็จจริงต่างๆจึงต้องถูกสืบค้นอย่างละเอียดยิบนานเกือบปีทั้งในกรุงวอชิงตันปากีสถานและแถบตะวันออกกลางที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบินลาเดนทั้งสิ้นพร้อมทั้งตามหาตัวผู้ที่เคยอยู่ร่วมในปฏิบัติการครั้งสำคัญเพื่อเป็นแหล่งข้อมูลงานสร้างรวมไปถึงการหา location จากทั่วทุกมุมโลกเพื่อให้ใกล้เคียงกับสถานที่จริงมากที่สุดโดยใช้เมืองชาดิกาประเทศอินเดียเพื่อเซตให้เป็นสถานทูตสหรัฐในกรุงอิสลามบัดประเทศปากีสถานและคฤหาสน์สุดท้ายที่เป็นจุดจบของตำนานอาชญากรสุดอันตรายที่อเมริกาไม่เคยยกโทษให้ และนี่ก็คือ 2 เรื่อง 2 รสชาติ ที่สกู๊ปพิเศษ The Oscar 2013 ขอเลือกตัวเก่งผู้ท้าชิง สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมทั้งอาโก้และ Zero Dark Thirty มาให้คุณผู้ชมได้รับข้อมูลกันครับ ซึ่งไม่แน่ว่าอาจจะมีม้าแรงตัวอื่นแซงเข้าวินในสาขานี้ก็เป็นได้ครับ ซึ่งผลการตัดสินจะออกมาอย่างไร คุณผู้ชมก็คอยติดตามการสรุปผลการประกวดรางวัล Oscar ครั้งที่ 85 ได้ทางช่อง M Channel ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด 24 ชั่วโมง ตลอดเดือนมีนาคมแน่นอนครับ แต่วันนี้หมดเวลาแล้วกับสกู๊ปพิเศษ The Oscar 2013 สวัสดีครับ